คุณอยากแต่งเพลงเป็นของตัวเอง แล้วทำมิวสิกวิดีโอด้วย AI ภายในวันเดียวแบบนี้ไหม
ค่ำคืนผ่านไปไม่มีคำตอบ แต่ใจไม่เคยยอมลบภาพเธอ แค่หวังว่าสักวันจะได้เจอ แม้ทางนั้นยังคงเลือนรางแสงไฟในเมืองก็ยังพร่างพราย แต่ในหัวใจกลับว่างเปล่า เสียงเพลงที่ดังอยู่รอบกาย ไม่อยากกลบความเหงาในใจเรา I close my eyes but can't escape. The silence whispers your name. The shadows hold me tight tonight. Alone I'm drowning in this pain.
เนื้อหาจากคลิปนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ จากคอร์สสร้างรายได้บน YouTube ด้วย Suno Ai ดูให้จบเราจะมีแจกส่วนลดพิเศษท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนแต่งเพลง และสร้างมิวสิกวิดีโอด้วย AI จบครบในคลิปเดียวเลยครับ ตอนนี้บอกเลยว่าการมาของ AI กำลังอยู่ในช่วงพีคสุดๆ ถ้าใครติดตามเพจของเรามาตลอด จะเห็นเลยว่าเมื่อปีที่แล้ว ผมกับแอดป๊อกยังคุยกันเรื่องทำเพลงอยู่เลย ตอนนั้นเรายังใช้แค่เพลง บวกรูปนิ่งประกอบคลิปอยู่ เพราะการทำวิดีโอด้วย AI ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง แต่พอมาปี 2025 นี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ หลังจากที่ midjourney เปิดให้สร้างวิดีโอได้แล้ว ต้นทุนในการทำคลิปถูกลงมาก ๆ ยิ่งถ้าเราเติมแบบ 60 ดอลลาร์ ก็สามารถ gen วิดีโอในโหมด Relax ได้แบบไม่จำกัดเลย อันนี้คือจุดเปลี่ยนมหาศาลสำหรับสายครีเอเตอร์อย่างเรา ทีนี้เรามาดูกันครับว่าจะทำเพลงบวกมิวสิกวิดีโอด้วย AI ต้องใช้อะไรบ้าง ChatGpt เอาไว้แต่งเนื้อเพลง Suno Ai สำหรับสร้างเพลงเต็มๆ midjourney ทำรูปประกอบและ gen เป็นวิดีโอ DreamFace ทำปากลิปซิงค์ให้ตรงกับเพลง CapCut ใช้ตัดต่อ ปรับภาพ ใส่เอฟเฟกต์ จบครบในแอปเดียวเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ผมจะสอนแบบมือใหม่หัดทำเลยนะครับ ยังไงถ้าใครดูอยู่ อย่าลืมกดบันทึกคลิปไว้ จะได้ย้อนกลับมาดูได้ภายหลัง มากันที่อันดับแรก เราจะไปที่เว็บไซต์ ChatGpt กันก่อนครับ ตรงนี้ขออธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ ChatGpt ก็คือผู้ช่วยอัจฉริยะ ที่เราสามารถพิมพ์คำถามหรือไอเดียของเราเข้าไปได้ แล้วมันจะช่วยเปลี่ยนความคิดของเราออกมาเป็นข้อความที่สมบูรณ์ เช่น บทความ ไอเดียงานเขียน หรือแม้แต่เนื้อเพลงครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลย สิ่งที่ ChatGpt จะช่วยเราได้ ก็คือเปลี่ยนไอเดียที่อยู่ในหัวเรา ให้กลายมาเป็นเนื้อเพลงที่จับต้องได้จริง ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราอยากได้เนื้อเพลง เราควรพิมพ์อะไรลงไปใน ChatGpt อย่างเช่น ถ้าเราอยากแต่งเพลงรักแอบเศร้า ที่มีเนื้อหารอใครในความเงียบ เราก็แค่พิมพ์ prompt ง่ายๆ แบบนี้ครับ ช่วยแต่งเพลง รัก แอบเศร้า เนื้อหารอใครในความเงียบให้ที หลังจากนั้นเราก็กดส่ง แล้วรอสักพัก ทาง ChatGpt ก็จะสร้างเนื้อเพลงออกมาให้เราโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ เนื้อเพลงที่ได้เราสามารถปรับแก้หรือเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด อยากให้เศร้ามากขึ้น อยากเพิ่มท่อนแรปหรืออยากเปลี่ยนสไตล์ดนตรี เราก็พิมพ์บอกได้เลย และยิ่งเราคุยกับ ChatGpt เท่าไหร่ AI ก็จะยิ่งเข้าใจสไตล์ที่เราต้องการมากขึ้นเท่านั้น เหมือนเรามีเพื่อนคู่คิดคอยแต่งเพลงตลอดเวลาเลย ต่อไปครับก็มาถึงพระเอกของเราเลย ก็คือ Suno Ai AI ตัวนี้มีหน้าที่หลักคือสร้างทั้งเสียงดนตรีและเสียงร้องออกมาให้เราครับ ปัจจุบัน Suno ออกมาเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้ว คือเวอร์ชัน5 ผมบอกได้เลยว่าเสียงที่ได้คือเพราะมากๆ ใกล้เคียงนักร้องจริงเลยครับ สำหรับใครที่อยากลองเล่นก่อน Suno ก็มีตัวฟรีให้ใช้งาน โดยเราจะสามารถ gen เพลงได้วันละ 5 ครั้ง แต่ตรงนี้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เช่นใช้ได้แค่เวอร์ชัน3.5 เพลงที่ได้จะยาวไม่เกิน 4 นาที และที่สำคัญคือไม่สามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปเปิดรายได้บน YouTube ตรงนี้ต้องระวังครับ ส่วนตัวผมวันนี้ผมเติมรายเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวอร์ชันล่าสุดเลยครับ การใช้งานก็ง่ายมากๆ เราเอาเนื้อเพลงที่แต่งมาจาก ChatGpt ใส่ในช่องแรกได้เลย ตรงสไตล์เพลง วันนี้ผมจะเลือกเป็น Pop Rock Pop Acoustic ถัดมาที่ Advanced Option ผมเลือกเสียงนักร้องเป็นผู้หญิง ใส่ชื่อเพลงลงไป เรียบร้อยแล้วก็กดสร้างเพลงได้เลย รอไม่นาน Suno จะสร้างออกมาให้เรา 2 เวอร์ชัน เราก็เลือกฟังและเอาอันที่ชอบมาทำต่อ ถ้ายังไม่ถูกใจก็กด gen ใหม่ได้เลย สำหรับสายฟรีจะกดได้วันละ 5 เพลง ส่วนใครที่เติมเงินจะได้เครดิตรายเดือน แผนเริ่มต้น 10 ดอลลาร์ จะได้ประมาณ 2,500 เครดิต gen เพลงได้ราวๆ 250 ครั้ง หรือประมาณ 500 เพลงเลยครับ เมื่อเราได้เพลงที่ชอบแล้ว ก็กดตรงดาวน์โหลด เลือกเป็นไฟล์ MP3 จากนั้นก็พร้อมเอาไปตัดต่อทำ MV ต่อใน CapCut ได้เลย ทีนี้ก็มาถึงสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือการทำภาพประกอบเพลง รวมถึงการนำไปสร้างเป็นวิดีโอ ตรงนี้ผมเลือกใช้แค่ตัวเดียวจบงานเลย ก็คือ midjourney ครับ ขั้นแรกที่เราต้องทำคือดูแนวเพลงของเราก่อนว่าเป็นเพลงสไตล์ไหน จากนั้นเวลาสร้างภาพผมจะใช้เทคนิคง่ายๆ คือ สลับระหว่างภาพนักร้องกำลังร้องเพลง ภาพเครื่องดนตรี และบางช่วงก็อาจจะแทรกภาพเล่าเรื่อง เพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของเพลงในแต่ละท่อนครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือ ให้เรา Copy เนื้อเพลงทั้งหมดกลับไปที่ ChatGpt อีกครั้ง แล้วพิมพ์ต่อท้ายไปว่า ถ้าหากฉันจะหารูปประกอบตามโครงสร้างเพลงแต่ละท่อน จะใช้รูปประมาณไหนได้บ้าง ChatGpt ก็จะวิเคราะห์เพลงให้ แล้วบอกเป็นรายละเอียดภาพในแต่ละท่อน จากนั้นเราค่อยขอให้ช่วยแปลงเป็น prompt ภาษาอังกฤษสำหรับ midjourney อีกทีครับ ในส่วนของนักร้องก็ทำได้เหมือนกัน เช่น เราสามารถพิมพ์บอก ChatGpt ไปเลยว่า ช่วยทำ prompt สำหรับสร้างรูปนักร้องสาวไอดอลลูกครึ่งไทยเกาหลี อายุ 20 ปี ผมสั้นสีน้ำตาล กำลังร้องเพลงแนวป๊อปร็อก แค่นี้ ChatGpt ก็จะสร้าง prompt ภาษาอังกฤษที่พร้อมเอาไปใช้กับ midjourney ให้เราเลยครับ
โอเคครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะแนบ prompt ตัวอย่างของแต่ละฉากไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ลองเอาไปปรับใช้หรือต่อยอดกันได้เลย แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้แบบจริงจังมากขึ้น ลองแวะไปดูที่เพจ Graphic Income ได้เลยครับ เรามีคลาสออนไลน์ให้เลือกเรียนเพียบ ใครสนใจอยากถามรายละเอียดก็มาทักที่ Inbox ได้เลย ช่วงนี้ AI มาแรงมากจริงๆ อย่าให้โอกาสหลุดมือไปนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆ ในการทำเพลงและวิดีโอด้วย AI นะครับ
กลับมาต่อกันที่ midjourney กันครับ ทีนี้เราจะเอา prompt ที่ได้จาก ChatGpt มาลองใส่ใน midjourney เพื่อ gen รูปภาพทั้งหมดออกมาก่อน ราคาของ midjourney เริ่มต้นที่เดือนละ 30 ดอลลาร์ แต่อันนี้จะยังไม่สามารถ gen วิดีโอแบบ Relax ได้ ถ้าใครอยากทำจริงจัง ผมแนะนำให้ขยับไปที่ 60 ดอลลาร์ต่อเดือน อันนี้จะ gen วิดีโอได้ไม่จำกัด แต่ถ้าโหมด Fast หมดก็จะทำงานช้าลงนิดหน่อยครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่าที่ผมใช้กันบ้าง Image Size ผมเลือกเป็น 16 ต่อ 9 เพื่อให้เป็น Wide Screen Model Mode เลือก Standard Version เลือกเป็นเวอร์ชัน7 ในส่วน More Option ถ้าเพิ่งเติมเงินให้ใช้ Speed เป็น Fast ได้เลย ถ้าโหมด Fast หมดค่อยเปลี่ยนมาใช้ Relax สำหรับ Video Resolution ผมเลือกเป็น HD เพื่อความคมชัด แต่ถ้า Fast Mode หมดก็ตัดลงมาใช้ SD แทน ส่วน Video Batch Size ผมตั้งไว้ที่ 1 เพื่อประหยัดชั่วโมงในการ gen ครับ หลังจากที่เรา gen รูปนิ่งออกมาครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ เปลี่ยนรูปนิ่งให้กลายเป็นวิดีโอ วิธีทำก็ง่ายๆเลยครับ คลิกขวาที่รูป ไปที่หัวข้อ Animation จะมีให้เลือกเป็นแบบ Low และ High การเลือกโหมดนี้เราจะปรับตามอารมณ์ของเพลง เช่น ถ้าเป็นท่อนร้องเบาๆ นุ่มๆ ผมจะเลือก Low แต่ถ้าเป็นท่อนโซโล่กีตาร์หรือจังหวะกลองหนักๆ ก็เลือก High เพื่อให้ภาพมันมีพลังมากขึ้นครับ ปกติในหนึ่งเพลงผมจะใช้ประมาณ 4-5 ช็อต เพื่อสลับกันไม่ให้คลิปดูจำเจเกินไป โดยแต่ละคลิปจะยาวประมาณ 5-6 วินาที พอเราได้ครบตามที่ต้องการแล้ว ก็กดดาวน์โหลดวิดีโอลงมาเก็บไว้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ dreamfaceapp.com ตัวนี้จะใช้สำหรับทำลิปซิงค์ปาก ให้รูปจาก AI ที่เราเจนมาขยับตรงกับเนื้อเพลงได้แบบสมจริงเลยครับ Dreamface App มีให้ใช้ฟรีด้วย แต่เวอร์ชั่นฟรีจะทำวิดีโอได้ความยาวแค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบเต็มๆ แนะนำให้สมัครรายปี ราคาอยู่ที่ 29.99 ดอลลาร์ ใช้ได้ไม่จำกัด เจนได้ยาวสุด 3 นาทีเลย ถือว่าคุ้มมากๆครับ เอาล่ะ มาดูวิธีใช้งานกันครับ ขั้นตอนแรกเลือกที่เมนูอวตารวิดีโอ จากนั้นอัปโหลดรูปที่เราต้องการขึ้นไป ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นรูปหน้าตรงที่เห็นใบหน้าชัดเจน จะได้ผลลัพธ์ที่สมจริงที่สุด ขั้นตอนถัดมาไปที่หน้าต่าง Audio ให้อัปโหลดไฟล์เพลงของเราขึ้นไปเลยครับ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งวิดีโอที่เจนได้จะยาวสุด 3 นาที ถ้าเพลงของเรายาวเกินนั้น ให้ตัดแบ่งก่อนแล้วค่อยเจนออกมา 2 รอบเพื่อนำไปตัดต่อรวมอีกที หลังจากที่กดเจน ระบบจะประมวลผลสักครู่ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าต่างใหม่ให้เลย จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดวิดีโอ แล้วนำไปทำต่อในโปรแกรมตัดต่อได้เลย
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ การนำไฟล์ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้มาตัดต่อรวมกันเป็นวิดีโอเต็ม ผมเลือกใช้ CapCut เพราะใช้งานง่าย สะดวก และ Export ไฟล์ได้เร็วมากครับ เริ่มแรกผมจะลากไฟล์ Lip Sync ลงมาวางที่ช่อง Timeline ตรงนี้ จากนั้นปิดเสียงต้นฉบับของไฟล์ไปเลย เพราะว่าเพลงจริงของเรายาวเกิน 3 นาที ผมต้องแบ่งทำเป็น 2 คลิปครับ ซึ่งพอเอามาต่อกัน บางทีเสียงอาจจะไม่smooth ดังนั้นวิธีแก้คือให้เราเอาไฟล์เพลงหลักใส่ที่ช่องด้านล่างแทนครับ รับรองว่าเสียงต่อเนื่องไม่สะดุดแน่นอน จากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดเล็กน้อย เช่นใส่เนื้อเพลงซับไตเติลเพิ่มเอฟเฟกต์หรือ Transition นิดหน่อย เพื่อให้คลิปดูน่าสนใจมากขึ้น พอเสร็จแล้วก็มาที่ขั้นตอนการ Export ครับ ผมจะเลือกความละเอียดเป็น 1080p ซึ่งถือว่าคมชัดเพียงพอสำหรับ YouTube หรือโซเชียลมีเดียทั่วไป ส่วนค่า bitrate ก็สามารถตั้งตามความต้องการได้เลย ยิ่งสูงคุณภาพก็จะยิ่งดี แต่ไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วย เสร็จเรียบร้อยก็กด Export ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฟล์วิดีโอที่ทำเสร็จแล้วจะออกมาสวยงามขนาดไหน
ลมเย็นพัดพาเงาเงามา คืนยาวนานไร้แสงจันทรา หัวใจยังคงเฝ้ามองหา แม้ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ใด The silence whispers through the night. I'm waiting for your light. รอใครในความเงียบงัน เหมือนฝันที่ไม่อาจพบกัน แม้หัวใจจะสั่นไหวทุกคืนวัน แต่ยังเฝ้ารอเธอเพียงคนเดียว หยดน้ำตาไหลซ่อนในความมืด เก็บความฝันไว้ในใจไม่หยุด ภาพเธอยังวนเวียนไม่เคยหยุด แม้ความจริงไม่เคยเป็นของฉัน The silence whispers through the night. I'm waiting for your light. รอใครในความเงียบงัน เหมือนฝันที่ไม่อาจพบกัน แม้หัวใจจะสั่นไหวทุกคืนวัน แต่ยังเฝ้ารอเธอเพียงคนเดียว
เป็นยังไงบ้างครับ พอเราได้ทำออกมาเป็น MV จริง ๆ แล้ว เพลงก็ดูน่าสนใจและมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยใช่ไหมครับ ในอนาคตผมเชื่อว่า AI จะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะ เราอาจได้เห็นหนังหรือซีรีส์ทั้งเรื่องที่สร้างจาก AI เลยก็ได้ ถ้าใครคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติม เราก็มีคลาสออนไลน์ให้เลือกเรียนอีกเพียบที่เพจ Graphic Income สนใจทักเข้ามาพูดคุยกันใน Inbox ได้เลยครับ
ส่วนใครที่สนใจลงคอร์สสร้างรายได้บน YouTube ด้วย Suno AI เรามีคูปองส่วนลดให้ เพียงคุณพิมพ์ Suno 888 สำหรับ 30 ท่านแรกเท่านั้น รีบเลยก่อนคูปองจะหมด